เตอร์สโตนนะครับผม
ก็วันนี้ผมมีไอเดียผมไปดูแหละผมไปไปเห็นคลิปเขาทำกับข้าวก็เป็นคนคิดเป็นคนถ่าย อันนี้เราก็จะขุดมาตรงนี้ก็จะเป็นที่ใส่ฟืนนะ นี่จะเป็นที่ใส่ฟืน นี่ดู นี่เดี๋ยวผมก็ช่วยอาจารย์โซ่นี่อาจารย์โซ่เขาทำ สรุปนี่เขาเรียกเตาอะไรเนี่ย
เตาดิน
เตาหลุม
เอ้าเอาก็เป็นหลุมก็จริงแต่มันอยู่ตรงดินอยู่ดินปะล่ะ
ก็มันเป็นหลุมเนี่ยเออเป็นหลุมนะ มันคือเตาหลุม โอเคก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมเอสโซนะครับวันนี้ผมก็อยู่กับ
สวัสดีครับผมด็อกเตอร์สโตนนะครับผม
ก็วันนี้ผมมีไอเดียผมไปดูคลิปหนึ่งของครัวบ้านไผ่มีใครรู้จักไหมครัวบ้านไผ่ อ่านั่นแหละผมไปไปเห็นคลิปเขาทำกับข้าวอะไรเงี้ย เออผมก็เลยสนใจการ ไอเนี่ยการที่เขาทำกระทะเอ้ยไม่ใช่กระทะ เตาหลุมเตาหลุมแล้วแบบมีควันมีปล่องควันด้วยนะแม่ง เท่มากเลย เนี่ยด็อกเตอร์ตนก็เป็นคนทำผมก็เป็นคนคิดเป็นคนถ่าย เดี๋ยวเราไป ดูพร้อมๆกันเลยว่าขั้นตอนการทำของพวกเราเป็นยังไงบ้าง Let's go อันนี้ก็จะเป็น ที่เรากำลังจะขุดนะครับ นี่เราก็จะขุดมาตรงนี้ก็จะเป็นที่ใส่ฟืนนะ ที่เราขุดอยู่นี้ก็จะเป็นที่ใส่ฟืนนะ นี่เติมน้ำหน่อยดินมันแข็ง นี่จะเป็นที่ใส่ฟืน นี่ดู
ที่ใส่เฟืองไม่ต้องมากนะเอาแบบพอดีพอดี เอาแบบนู้นขึ้น
นี่เดี๋ยวผมก็ช่วยอาจารย์โซ่นี่อาจารย์โซ่เขาทำ
อาจารย์เลย
นี่นี่นี่คือที่ใส่ฟืน นี่เราก็ได้หลุมใส่ฟืนเรียบร้อยนะนี่ช่องใส่รู ใส่ฟืนใส่ฟืนนี่ยังไม่ได้เจาะรูนะต้องต้องเจาะรูเป็นตรงนี้นะ เจาะเจาะเจาะ ส่วนนี้ก็ตรงใส่กระทะ นี่กำลังขุดขุด
อยู่กำลังขุดอยู่
นี่นี่นี่
ทำให้สวยเลย
นี่
ดูอย่างนี้ก็เหมือนเหมือนกันนะเนี่ยเราอะ
เฟียวเฟียว
ดินนี่แม่งใช้ได้นะถ้าไม่ไม่ค่อยแข็งมาก
อืม
ไม่ก็หาขุดทางนี้ก็ได้ ดินเหนียว ถ่ายยัง
เอาละ
ใกล้นะคนดูใกล้ได้ใกล้ได้แล้วนะครับ เริ่มเหมือนปะ พี่ว่าเหมือนปะ
เหมือนอยู่ได้เลยได้เฟี้ยวอยู่เดี๋ยวรอตกแต่งที่หลังนะนี่เราขุดให้เป็นรูก่อนนะ
ใช่
ขุดที่แบบเออพอได้ว่าเออเนี่ยทรงมันได้นะ นี
ว่าแค่นี้ก็พอ่นะ
พอแล้วนี่ก็ได้นะเดี๋ยวเรามาตกแต่ง
เจาะรูเลยนะ
อืม
เจาะรูดีกว่าถ้าไม่ได้ค่อยว่าไปเดี๋ยวค่อยตกแต่งภายในใหม่
นี่เดี๋ยวเราก็จะมาเจาะรูนะ นี่เราเจาะฝั่งนี้รู อ่าเดี๋ยวดูจานก่อน นี่เราก็มาเจาะรูนะ นี่นี่ทุงเข้าไป เติบเติบกระทุงเข้าไปกระทุงเข้าไปนี่ เราทำแบบเหมือนพี่เขาเลยนะครัวบ้านไผ่นะ เราทำแบบว่าให้เหมือนที่สุดระวังแตก
ไปช้าๆก็ได้ ขุดไปเรื่อยๆเนี่ยดินนี้ใช้ได้เก็บไว้ ดินเหนียว
อืม นี่ เดี๋ยวเราก็มาแต่งตรงนี้นะให้มันเนียนๆนะ ใช่
มันต้องแต่งมันต้องแต่งไม่งั้นเดี๋ยวแตก เดี๋ยวหม้อเละ ต้องแต่ง ต้องเอาลงอีกนิดนึงในฝั่งเนี้ย
พอแล้ว
มันใหญ่ไปปะล่ะ
อะไร
เนี่ย
ก็ขั้นไว้นั่นแหละ เจาะ
ดินเหนียวนะ
อืม
แม่งเจาะยากที่ผาย
เออ ทะลุมาแล้ว
มันกว่าจะทะลุได้
ทะลุมาแล้วทะลุมาแล้ว
<coughs> ยังกว่าจะทะลุได้
ไอ้ ดูดู
ทะลุได้แล้วมึง ทะลุสักที
นี่
ดินยังเอาไม่ออก เฟี้ยวเด็ดทะลุแล้วหืม
อืม
แจ๋วเว้ย
ข้าวโคตรสวย
ภาพสวยอ่ะ
มือไททันนะเนี่ย นี่คือมือไททันนะ นี่คือมือของไททัน กำลังล้วง
ล้วงหาเหยื่ออยู่
ล้วงเปิดประตูเข้ามาในเมืองนะครับ
เข้าไม่ได้
ได้อยู่ นี่นี่นี่
ตอนนี้ก็ได้รูก็ได้เสร็จแล้วนะครับผม เหลือได้ตกแต่งนะเจาะให้มันกว้างอีกนิดนึงนะ ต้องคุยให้มันกว้างอีกนิดนึงจะได้ใส่ ฟืนได้พอดี รอตกแต่งนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้ว เดี๋ยวตกแต่ง อย่างเดียว เจาะรูให้กว้างขึ้นอีกนิดนึง รูยังไม่กว้างพอ
อืม
นี่แหละ นี่แหละรูมันต้องใหญ่ๆครับ จะได้ใส่ฟืนได้เยอะข้างล่างต้องใหญ่ๆ ร้อนนะ
สี
เสียงมันโคตรเสียงโคตรดีอะเสียง
อ่ะ
อะไรอะ
อืม
ตอนนี้ก็ได้นะครับผมเสร็จแล้วนะครับ เหลือแต่แค่ตกแต่งอย่างเดียวนะ ตอนนี้เจาะรูอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว เตรียม เรียบร้อยหมดแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวจะตกแต่งภายใน ให้มันสวย ใช้ดินนี่แหละ ยากเหมือนกันนะทุกคนเหงื่อแตกเลย ปิดไว้ก่อนเลยได้ไหม ตอนนี้ก็ผสมดินนะครับผม มาจัดตกแต่งนะ เตาให้มันสวยๆผสมน้ำหน่อยนะครับ มันจะได้เหนียวๆหน่อย มันจะได้แปะง่ายจะได้ติดจะได้แข็งไวๆตกแต่งด้วยดิน ตกแต่งด้วยดินต่อนะครับผม ให้มันเข้าทรงนะครับ มันจะได้ทนทานหน่อย ให้เข้าที่มันครับ ทำเตา ใช้ของธรรมชาติ ปูนเขาใช้ปูนเราใช้ดิน ใช่ปะ สุดยอดนะครับ
ยอดเกิดเค
สุดยอดนะครับ เอาไม้ใส่ใส่อย่างเดียวเนี่ยใช่
อืม นี่ใกล้แล้วห้าแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะ เนี่ยแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วตกแต่งแล้ว
ตกแต่ง ตกแต่งข้างใต้ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับผมตกแต่งนะครับ เหลือแค่เจาะรูระบายอะไรอากาศมันใช่ ตอนนี้ตกแต่งนะจะเสร็จแล้ว ขั้นตอน
อืม
เป็นไงคนดูใช้ได้ปะ
สรุปนี่เขาเรียกเตาอะไรเนี่ย
เอาดิน
เตาหลุม
เอ้าพี่เห็นว่ามันขุดอยู่บนดินมันขุดอยู่ใต้ดินเนี่ย
น้องเห็นไหมมันเป็นหลุมเนี่ย
เอาก็เป็นหลุมก็จริงเนี่ยมันอยู่ตรงดินอยู่ดินปะล่ะ
ก็มันเป็นหลุมเนี่ย
โอเคไม่เถียงพี่แล้ว
เนี่ยเห็นไหมป่ะเป็นหลุม
อ่าเห็นหลุมอยู่
ก็มันต้องเป็นเตาหลุมเลย
มันมีเอามันมีดินปะล่ะ
สรุปเตา อ้าวก็มันมีดินไงแต่มันเป็นหลุมไง
โอเคเตาหลุมก็เตาหลุม
เออเป็นหลุมนะ
อ่า
มันคือเตาหลุม เครื่องนี่ครับ เตาหลุมเตาหลุมก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะเดี๋ยวเราทดลองนี่ก็มีรูอยู่ตรงนี้ นี่ก็ควันเดี๋ยวเราจะมาทดลองดูว่า เราจะควันมันจะขึ้นไปตรงปล่องตามที่เรานี่หรือเปล่า นี่เรามาจุดไฟ ไฟก่อนเลย อุ้ยร้อนร้อนดิเฮียไฟนะครับ ไม่ร้อนได้ไงอ่ะ อืม อุ้ยเราก็ลองปิดกระทะ โอ้ รอดู ไม่ออก แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง รอไฟแป๊บนึง
ควันมันเยอะ
ไฟมันเยอะ นี่นี่ออกแล้วออกแล้วออกแล้วนี่
นะ
นี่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 เห็นไหมเห็นปะ
เห็นเห็นเห็น
เออนี่นี่
นี่ครับ นี่ไง
นี่ ไป ไปไปไปดู แต่ควันก็ยังออกรอบๆอยู่นะเดี๋ยวเราต้องแก้นิดนิดหน่อยนะ นี่เราก็ยังมีควัน อยู่นิดนิดหน่อยๆนะโอเค